เรามาดูเมนูเกี่ยวกับเรานะครับ ในส่วนของหน้าแรกเนี่ยจะมีส่วนของเกี่ยวกับเราแสดงอยู่นะครับ แต่เป็นข้อความที่โดนตัดมาแสดงบางส่วนนะครับ แล้วก็มีรูปภาพ คลิกที่อ่านต่อก็จะวิ่งไปที่หน้าของเกี่ยวกับเรานะครับ ในหน้าเกี่ยวกับเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยส่วนของด้านบนนะครับ ที่เป็น title เขียนว่าเกี่ยวกับเรา แล้วก็พื้นหลังจะเป็นรูปของรูปภาพนะครับ เป็นผู้หญิงกับเด็ก ถัดลงมาก็จะเป็นข้อความนะครับ แล้วก็รายละเอียดของเกี่ยวกับเรา ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นส่วนของรูปภาพหนึ่งรูปนะครับ ทีนี้เรามาดู วิธีแก้ไขในหน้าเกี่ยวกับเราครับ ให้มาที่หลังบ้านนะครับ แล้วก็หาหน้า about หรือว่าหน้า ภาษาไทยที่เกี่ยวกับเราก็ได้นะครับสองหน้าเนี่ยคือหน้าเดียวกันนะครับ มันแยกกันเพราะว่ามันเป็น ส่วนของการแสดงผลภาษาอังกฤษกับการแสดงผลภาษาไทย คลิกเข้าไปหน้าไหนก็ได้นะครับ มันจะสามารถสวิตช์ข้างในได้อีกทีหนึ่ง คลิกที่หน้า about us สังเกตฝั่งขวามือนะครับ ตรง language ตรงนี้นะครับ ภาษาไหนที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็คือเรากำลังแก้ไขภาษานั้นอยู่นะครับ อย่างตอนนี้ ภาษาไอ้ธงชาติอังกฤษอยู่ด้านบนนะครับ ก็คือเรากำลังแก้ที่ภาษาอังกฤษนะครับ หากเราต้องการแก้ภาษาไทยก็มาคลิกที่รูปเครื่องหมายดินสอนะครับ ให้มันสวิตช์เป็นภาษาไทย ธงอยู่ข้างบนก็แสดงว่าหน้าเนี่ยจะเป็นหน้าภาษาไทยนะครับ วิธีการแก้ไขเราใช้เครื่องมือตัวนี้ครับ Edit with Elementor ไอตัว Elementor เนี่ย จะเป็นเครื่องมือที่เราใช้งานแก้ไขหลักๆนะครับ ถ้าจะอยากศึกษาเนี่ยก็สามารถ search ใน Google ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบ คนใช้งานเยอะแพร่หลายนะครับ อยากจะทำอะไรก็สามารถ search หาใน Google ได้ครับ อยากจะปรับเปลี่ยนดีไซน์ อยากจะ ทราบเครื่องมือ แล้วก็อยากจะทำการใช้เครื่องมือตัวไหนนะครับ ก็คลิกไปได้เลยนะครับ Elementor Inner Section Elementor Header อะไรเงี้ยครับเขาก็จะมีวิธีการใช้งานแสดงให้นะครับ ทีนี้เรามาดูในการแก้ไขหน้าเกี่ยวกับเรานะครับ ในส่วนของ Title นะครับ ก็จะมีข้อความแล้วก็รูปภาพ background นะครับ อยากจะเปลี่ยนข้อความก็คลิกที่ข้อความได้เลยครับ แล้วก็พิมพ์ ข้อความแบบนี้ได้เลยนะครับ สังเกตว่า ด้านซ้ายมือก็จะแสดงเป็นรูปก็สามารถคลิกแล้วก็เปลี่ยนรูปได้นะครับ เช่นเราอยากได้รูปนี้ รูปตรงนี้ก็จะมาแสดงโฟกัสให้นะครับ จะเป็นโฟกัสให้เป็น center อยู่ตรงกลางนะครับ ขยายให้สมมาตรตามหน้าจอนะครับ ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อความของเกี่ยวกับเราครับ อยากจะคลิก อยากจะแก้ตรงไหนก็คลิกแล้วก็ทำการแก้ไขได้เลยครับ เช่นตรงนี้นะครับนี่ครับ แก้ไขได้ ส่วนฝั่งซ้ายก็เป็นรูป คลิกที่รูปครับ ฝั่งขวาก็ เข้ามาเปลี่ยนรูปได้นะครับ ถ้าเราอยากได้รูป เช่นอยากได้รูปนี้ ก็ insert เข้าไปรูปก็จะเปลี่ยนตาม จากนั้นก็ทำการอัปเดตครับ เท่านี้ก็ทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตออกก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้า Home นะครับ เลื่อนลงมาหาหน้า Home หน้า Home คลิกเข้าไปที่หน้า Home นะครับ สังเกตดูตรงข้างบนก็คลิกเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อน ครับก็ใช้เครื่องมือเดิมครับ Elementor คลิกเข้าไปเลยครับ ลักษณะการแก้ไขเหมือนกันนะครับ เพราะว่าใช้เครื่องมือเดียวกัน เลื่อนลงมา ด้านกลางๆเลยครับ จะมีส่วนของเกี่ยวกับเราอยากจะแก้ไขอะไรก็คลิกได้เลยนะครับ ใช้งานเหมือนกันครับ นะครับ โอเค ถ้าเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ก็คลิกอัปเดตก็ถือว่า เสร็จการแก้ไขในส่วนของเมนูเกี่ยวกับเราแล้วครับ